เมื่อหมดโอ้
อ้าวเธอบอกว่าเราเป็นตัวสกปรก
ไม่ดูสิ ไม่ เอ้ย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  ไม่ไม่หยุดไม่หยุด
โอ้ย ร้านข่อยดื้อแห้งพี่น้อง เอ้า ขายกันเอ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหยอกกันมันจังน้อยก็ว่าหิวข้าวอีกบัดนี้
มีหิวข้าว
นาจะไม่หิวไว้แท้ผมก็กินอิ่มเมื่อกี้ สู้เขาสู้เขาอะไออะไออย่ายอมแพ้ สู้เขา เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหนื่อยแล้วเบ็ค ไม่เหนื่อยนะเบ็ค ไม่เหนื่อยเหรอ
เตะเลยเตะเลยเตะเลย ไอ้
อะไอเมื่อยเป็นอยู่บ่ อะไอนี่เหนื่อยไม่เป็นนะ สู้เขา สู้เขา ตายแล้วพี่หมี
ล็อกคอ
ไป
ล็อกคอ
ไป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 
ของอีหลาบ่ได้
ไปไป เตะเลย
ตายแล้วพี่หมีเอ้ย
ไปดูจริง
อะไอสู้เขา
คอจะหักเลย มันจะคอขาด คอจะขาดคอจะขาดฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้
สู้เขา สู้เขาไอ้สู้เขา
หยุดไหม
แล้วพอกันบ่เมื่อย
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว คือว่าบ่ยอมแพ้คน
พอละ
มันงอนยังดูสิ
งอนเลยงอนงอนเลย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 งอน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 เลย เตะเลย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 
นอนบ่เฮา สี่ห้าทุ่มแล้วเด้ ง่วงไหม
เดี๋ยวเข้าไปนอนเล่นห้องพ่อนะ
เอาไปอุ้มไปด้วยเลย
ไหน
เอาไว้นี่จ้ามันจะกอดได้กอดอยู่ห้องพ่อก็มีอีกตัวนี่ลูก
มันมีหลายตัวได้อยู่ของโซฟากับเป็นของเรา
เออจะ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 
ทำไมเมนไม่ขึ้นคะ
ฮะ
ทำไมเมนไม่ขึ้นคะ
เออทำไมมันมันไม่ขึ้น
เมนไม่ขึ้น
จ้า
เปลี่ยนเป็นไม่ไม่ต้องใช้ไวไฟใช้ของตัวเอง
เอ้ย
สวัสดีครับผม
อืม
นั่นไง น่าสงสารตุ๊กตาจังเลยสวัสดีค่ะ
นั่น เออ
ต้องตีชัด ตุ๊กตาก็คอขาด
อืม
อ่ะอ่านเนื้อแข็งนะเบ๊ก
อืม ไม่จะตีต้องตูดนะไอ้ตดนะ
อ่ะไอแข็งแรงสามารถ กอดตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็นั่งได้หนึ่งสองสามเอ้ย
ปูด
ตายหมด
หนังหนังหนังอีหล่าโอ้ยมันบ่
อืม
แย่อู้เก็บไม่ได้อะ
แม่
เคยดูด้วยเหรอ
ป้าจะกระเด็นมา
หนังหนังเรื่องอีลาเลย
ป้าตะกะเตนป้าตะกะแตนรับบทบาทเป็นเขียวพ่อพ่อจ๋าชื่อว่าหำครับผม
อืม
พ่อจ๋าคือว่าน้องจู
อืม
พ่อจ๋าชื่อแปลกมากเลยครับ
อืม
ส่วนส่วนอ่าอ้ายอีกผู้หนึ่งแล้วชื่อหยังล่ะ
พี่ตุ่มตาม ตุ่มตาม
ตุมตามเดอะสตาร์
ตุ่มตามยุทธนาเดอะสตาร์
ป้าแตนว่างไหนป้าแตนว่าว่างไหนก่อน
ทำท่านั้นลูก เอเลี่ยน
แย่ลูกเกมไม่ได้อะ
ไม่ก็เคยดูเหรอลูก
เคย
อืม ขำไหมตลกไหม
ไม่รู้
หันก็มาหา Happy Happy
พอไอ ไอ ไอ ไม่ทำแรงอ่ะ อย่าทำมัน พอละ แล้วพ่อจ๋าละ
ไปแล้วเหรอลูกบ๊ายบา
บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ
ย
แน่นอนฉันไหนจะได้กลับนะฮะ
พรุ่งนี้เจอกัน
โอเค
ถ้าเราตื่นสวยก็คงจะไม่ได้เจอกัน
ถ้าเราตื่นสวย โอ้ย
บ๊ายบายครับ
ถ้าเราหมดเลยนะ
ถ้าเราตื่นสวย
โอ้ยอายเอ้ย ถ้าเราตื่นสวย
อ้าวแม่รูตูดตุ๊กตา มีดมดูสิ ตูดตุ๊กตาหอมมากเลย
อ่า น้องเบคน่ารักฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็โอ้ยหัวฟู เมื่อกี้มันมีลงคลิปลงไปน่ารักมากเขาคุยกันกระจกกระแจกกระจกกระแจก ว่าจะไม่ไลฟ์ให้ดูแล้วแหละแต่มันอดไม่ได้ไงเขาน่ารักกันอืม
โอ้ไม่อยากสิดา
ไม่ฉีดปีนี้พอแล้วฉีดแค่วัคซีนตัวนี้พอแล้วลูก ปีหน้า
ป๊าป๊าโกหกหนู
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นอนเออ นอน
ใช่ฉันงอนเธอ ฉันงอนเธอ
สวัสดีค่ะ
ฉันจะไม่หายงอนเธอ
เออนอนนอนกันลูกมันดึกแล้วโอเคบ๊ายบายแม่แม่กัน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เดี๋ยว